ห้อง 705 ครับ โรงแรมเฮอริเทจเชียงราย ห้องน้ำสวย สวัสดีครับ โอ้ มีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะ อึ๊บ แอร์ก็จะงงๆ หน่อยนะครับผม นี่ปุ่มเปิดนะ กดเปิดปิดแล้วก็ตั้งอุณหภูมิเอา อันนี้ก็จะเป็นที่นอน ตึ๊บ ห้องก็ใหม่ครับ มีทีวี โต๊ะทำงาน มีเก้าอี้ให้นั่ง หัวนอน สวยงามตามท้องเรื่อง สวยทีเดียว มีทีวี มีอะไรกับห้องน้ำให้ดูนะ เป็นห้อง connection ได้ด้วยนะ ตู้เย็น ตู้เซฟ แล้วมีที่เก็บเสื้อผ้านิดหน่อย ใหม่ดี หมดแล้ว โอเค หมดการรีวิวโรงแรมเฮอริเทจเชียงราย